เรือนไมล์ vigo นะครับ ก็เลขไมล์เต็มนะครับ 999,999 นะครับ พอเต็มแล้วก็จะคาอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ต้องมาปรับเลขนะครับ ปรับลดเลข เดี๋ยวไปปรับครับ หลังจากปรับเลขไมล์นะครับ ปรับเป็นเลข 20 ปรับเป็นเลข 20 นะครับ นี่นะครับ 20 นะครับ เป็นเลข 20 สามารถเทสเข็มต่างๆได้นะครับ เข็มวัดรอบตั้งไว้ 4,000 นะครับ โอเค ความเร็วตั้งไว้ 200 นะครับ โอเค เข็มความร้อน เข็มน้ำมันให้ขึ้นไฟเตือนนะครับ โอเค ไมล์ปกตินะครับ ขึ้นไฟเตือน ตั้งไว้กึ่งกลาง โอเคครับ ก็มาปรับเลขได้นะครับ ถ้าไมล์เต็ม